เพื่อนๆเห็นนี่นะ รูนะ รูที่น้ำมันเครื่อง ผ่านนะครับเลี้ยงขึ้นไปยังปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับคือรูนี้นะครับรูนี้ผมจะขยายนะครับขยายให้ใหญ่ ให้มากเท่าที่จะมากได้นะครับโดยที่จะไม่ นะครับไม่ให้ไปพ้น ช่องที่กั้น แผ่นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ขยายให้ได้มากเท่าที่มากได้เพราะน้ำมันเครื่องจะไหลผ่านเข้าทางรูนี้นะครับ แต่ระมัดระวังอย่าให้ ขยายเกินแผ่นกรองสี่เหลี่ยมนั้นขึ้นไปนะครับนี่ผมจะมาเจาะรูนะ รูนะครับ เป็นทางเดินน้ำมันเครื่องเข้าไปในที่เก็บห้องน้ำมันเครื่องที่ปั๊มน้ำมันเครื่องสูบขึ้นจากทางนี้นะครับทำให้ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายเทเข้าสะดวกนะครับเผื่อที่ปั๊มรอบสูงนะครับ รอบสูงปั๊มฉีดน้ำมันเครื่องมากนะครับ น้ำมันเครื่องที่จ่ายไปจะไม่สะดุดนะ ยิ่งจ่ายมากยิ่งดีรถก็ยิ่งลื่นเครื่องก็ยิ่งเย็นนะแต่ระวังนะครับอย่าเจาะให้เกินนะครับให้เกินแผ่นผ้ากรองนะ แผ่นกรองสี่เหลี่ยมนี้นะ จะมีช่องด้านในนะแผ่นกรองอยู่นี้ย้ายเกินช่องนี้ขึ้นไปนะ ขยะจะลอดผ้ากรอง นะไปได้นะ เจาะคว้านหรือว่าแต่งไงก็ตามแต่อย่าให้เกินช่องของผ้ากรองนะครับเกิดทักษะนะครับ อันดีเลยนะครับเนี่ยทำการเจาะนะครับขยายออกมาอย่างนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมเจาะนำสูตรก็เจาะเพื่อนๆดูกันนะครับผมทำยังไง ครับนี่ผมจะเจาะ นะครับเห็นไหม ผมจะเจาะรูเล็กนะครับข้างๆรูนี้นำศูนย์เข้าไปก่อนนะครับจากนั้นจะเจาะรูใหญ่ให้เท่ากับรูนี้แล้วก็เปิดให้โล่งเป็นสองรูติดกันแล้วก็เปิดให้โล่งเป็นรูเดียวกันเลยนะฮะ ตามที่ผม ต้องการแล้วนะเป็นสองรูติดกันแล้วเป็น รูใหญ่นะเดี๋ยวจะมาแต่งเก็บ กันนะฮะมาเจียดอกเอาดอกเจียมาแต่งเก็บกันนะ ให้น้ำมันเครื่องไหลผ่าน นะครับให้ได้มากที่สุดและให้น้ำเครื่องไหลผ่านแบบง่ายๆนะฮะไม่ต้องมีอะไรมาปิดกั้นนะให้ช่องโล่งใหญ่ไปเลยนะ ผมนะครับ ทักษะการทำเนี่ยผมจะไม่หวงนะบางคนดูแล้วนะครับได้ความรู้แก่เขา ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ผมก็ดีใจนะบางคนเอาไปทำแล้วได้ผลกว่าผมเก่งกว่าผม รีดศักยภาพของตัวเองได้ออกมาได้ดีนะผมก็นะครับยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยครับต่อมาเมื่อเราได้นะครับช่องทางเดินน้ำมันเครื่อง นะครับ ที่สามารถถ่ายเทได้สะดวกแล้วนะทำให้ปั๊มนะครับสามารถรอบสูงๆปั๊มฉีดมากๆเยอะๆนะรอบสูงๆนะครับทำให้น้ำมันเครื่องถ่ายเข้าไปทันนะ ถ่ายเข้าไปทันนะครับแล้วต่อไปนะ ต่อไปผมก็จะมานะครับเจาะ ดูน้ำมันเครื่องที่ฉีด ขึ้นไปเลี้ยงลูกสูบขึ้นไปเลี้ยงแหวนนะ ให้อาการลูกเบรกลูกติด ลูกลื่นหรือว่าอาการที่ว่าน้ำมันเครื่องเสื่อมศักยภาพนะครับ มันจะยืดอายุการใช้งานของเครื่องไปอีกนะแล้วก็นะ บางครั้งถ้าเราเจาะนะ ยิ่งเจาะมากน้ำมันเครื่องยิ่งเลี้ยงยิ่งขึ้นไปเลี้ยงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามากเกินไปปั๊มก็แรงดันไม่พอนะแทนที่ ปั๊มจะฉีดไปไกลนะ กลับฉีด ใกล้ๆนะ ก็ฉีดขึ้นมาในปลายกระบอกสูบไม่ได้นะ ทำให้เครื่อง ก็เกิดปัญหาอาการร้อนนะครับร้อนจัด นะครับต้องหาแรงดันที่พอเหมาะพอดีที่ปั๊มฉีดได้นะครับในปริมาณที่น้ำมันเครื่องที่ปั๊มสามารถดันไปได้นะครับ สังเกตได้ครับถ้าน้ำมันเครื่องลูกไหนน้ำมันเครื่องที่ผมสังเกตเครื่องลูกไหนที่น้ำมันเครื่องเลี้ยงพอนะครับ เครื่องลูกนั้นนะครับ อาการลูกสูบติดลูกสูบเบรกก็จะไม่มี นะครับแล้วบางลูกนะครับที่น้ำมันเครื่องเลี้ยงดีนะครับเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงจำนวนมาก ผิวจะไม่มีรอยขรุขระจะไม่มีรอยหยาบเหมือนกระดาษทรายเนี่ยจะลื่นไปเลยนะ จะลื่นนะแต่ก็ไม่ลื่นจนเกินไปมันก็มีอายุการใช้ของมันนะมันก็จะลื่น คือไม่สากอะเหมือนกระดาษทรายนะ ยิ่งน้ำมันเครื่องยิ่งขึ้นไปเลี้ยงมาก ได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งดีนะครับต่อระบบเครื่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะ ดูน้ำมันเครื่องฉีดขึ้นไปของสูบกันต่อ
เดี๋ยวผมจะทำการเจาะขยาย นะครับรู น้ำมันเครื่องนะที่ฉีด ขึ้นไปลูกสูบเลี้ยงลูกสูบนะ ผมปรับมุมนิดหน่อยนะครับให้ฉีดลอดใต้ก้านสูบนะแต่ถ้านะ เพื่อนๆ จะเจาะแล้วนะ เอาไฟนะส่องให้ดูเห็นรูนะแล้วเจาะเข้าไปในรูปทรงเดิมนะ แค่แทงให้ทะลุนะไม่ต้องเปลี่ยนมุมนะก็ได้เหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเจาะนะ
เวฟ115ลูกเดิมนะ เหมือนที่ผมเคยบอกนะว่า
ถ้าลูกเดิมไม่ว่ารถตัวไหนนะผมจะขยายขึ้นมานะ ประมาณ 2-3 เบอร์โดยนะครับเอารูเดิมเป็นหลักผมจะนะครับแทงกับ ตะไบแยงนมหนูนะฮะของคาบูนะ ครับแต่นี่เป็น up size ลูก55 56 57 ขึ้นมาแล้วนะผมจะ ถ้าลูก55ขึ้นมาแล้วผมจะเช็คแรงดันที่ผมเคยลองมานะ55 56 57ผมก็จะอยู่ประมาณดอกสวรรค์ความโตประมาณ 1.5 1 มิลครึ่งนะแทงเข้าไปนะฮะแยงเข้าไปนะคือแรงดันที่ผมคำนวณมาแล้วนะครับคือว่ามัน เป็นแรงดันที่ว่าพอดีเหมาะนะเป็นแรงดันที่น้ำมันเครื่องไปในปริมาณที่มากแล้วก็ไปได้ไกลนะครับไม่ว่ารอบไม่ต่ำเกินไปรอบสูงก็คือไปได้เหมาะนะ ผมจะแทงอยู่ประมาณใช้แยงอยู่ประมาณ 1.5 มิลคือเป็นแรงดันที่ปั๊มขีด พอเหมาะพอดีเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเครื่องลูกนี้ ใช้ลูก55 มิลนะ ลูกเชียร์เบอร์200ผมก็จะใช้เป็น 1.5 มิลนะครับ อันนี้2 มิลนะ2 มิลค่อนข้างที่ใหญ่ไป2 มิลค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนะครับใหญ่ไปสักนิดนะครับกับรถที่ใช้รอบไม่สูงมากเกินไปเป็นรถที่เน้นใช้งานนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมทุกครั้งนะครับเวลาเราทำอะไรถอดประกอบเครื่องถ้ามีโอกาสได้เปิดฝาคลัตช์นะเพื่อนๆอย่าลืมนะถอดปั๊มน้ำมันเครื่องออกมาทำความสะอาดเช็คภายในทุกครั้งนะ ลองหมุนดูว่าปั๊มน้ำมันเครื่องฉีดดีหรือเปล่านะฉีดน้ำมันเครื่องดันดีหรือว่ามีฟองอากาศที่มากหรือเปล่านะ บางคันถ้ารถทำลูกใช้ความเร็วสูงแล้วก็ใช้งานหนักด้วยนะชอบดันถ้ามีฟองอากาศมากเหมือนครึ่งต่อครึ่งกับน้ำมันเครื่องเลยนะ ฟองอากาศขึ้นไปนะผมแนะนำให้เปลี่ยนปั๊มใหม่ไปเลยนะฮะ ผมจะใช้ปั๊ม เดิมนะผมจะใช้ปั๊มแท้นะ ปั๊มแท้เบิกศูนย์นะ แต่ถ้ารอบสูงรอบ หนักเกินไปผมก็จะใช้ปั๊มเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนะ แต่ปั๊มน้ำมันเครื่องบริษัทที่เราเบิกศูนย์เนี่ยคือดีนะดีมาก ก็ถือว่าการฉีดนะพอในการใช้งานหนักๆนะ เดี๋ยวถอดเช็คดูนะ ว่าข้างในสกปรกหรือเปล่า ขั้นตอนนี้เราไม่สมควรละเลยนะ ไม่สมควรลืมนะ บางคนถ้าไม่ซื้อปั๊มแต่งนะ ถ้าเป็น ผมทำลูก57 58 59ขึ้นไปนะรอบสูงนะ ผมจะเอาปั๊มเดิมนี่แหละหลังจากที่เราเจาะเคร่งแล้วนะ เจาะรูฉีดแล้วนะ ผมก็จะมาโมปั๊มเดิมเนี่ยนะ เดี๋ยวมีโอกาสนะ ทำคันไหนที่ว่า ลูก57 58 59รอบสูงๆขึ้นไปเดี๋ยวผมจะนะครับมาทำให้เพื่อนๆดูนะ ผมไม่ห่วงความรู้นะครับยิ่งเพื่อนๆเอาไปต่อยอดได้เท่าไหร่ ก็คือยิ่งดีนะครับต่อ เพื่อนๆนะผมดีใจด้วยนะ น้ำมันเครื่องนะครับเวลานะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเห็นไหมว่าจะอยู่ในลักษณะนี้นะ มันจะทำงานคู่กันกับเฟืองของ แขนข้อเหวี่ยงนะเวลาปั๊มนะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะ ครับ มันจะดูดนะ มันจะดูดขึ้นมาจากรูนี้นั่นเองนะ ทำยังไงครับ เอาอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผม สาธิตให้เพื่อนๆดูเลยก็ได้เฉลยไปเลยนะ เก็บความรู้นะ ไม่จำเป็นต้องมีความลับนะผม เดี๋ยวครับผมทำยังไงเดี๋ยวไปดูครับ
ต่อกันครับ เนี่ย นะครับ อ่างที่เราเจาะอ่างเก็บน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเครื่องถ่ายเทได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมนะน้ำมันเครื่องจะดูดขึ้นทางรูนี้ นะครับก็คือปั๊ม ทางรูปั๊มตรงนี้นี่เองฮะ นะอยู่ลักษณะนี้นะจะดูดขึ้นทางรูนี้นะ ต่อมาผมจะแกะปั๊มนะ นี่ก็คือรูที่ดูดเข้าไปนะ ผมจะทำยังไงครับ หลังจากผมแกะออกมานะ ผมก็จะกัดรูนะกัดรูนี้ ให้ลึกกว่าเดิมนิดนึงนะให้ลึกกว่าเดิมเข้าไป กัดเฉพาะช่วงนี้นะ กัดเฉพาะช่วงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างน้ำมัน ให้เข้าไปเก็บได้มากกว่าเดิมให้น้ำมันถ่าย น้ำมันได้ดูดได้ให้ปั๊มนะครับเฟืองปั๊มนะดูดน้ำมันได้สะดวกกว่าเดิมนะ เจาะเฉพาะรู ช่วงขาเข้านี้นะฮะ ขาที่จ่ายออกไปไม่ต้องเจาะนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นการสร้างแรงดันที่คงที่ออกไปแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นการสร้างแรงดันที่คงที่จะฉีดออกไปแล้ว กัดรูนี้นะผมจะกัดให้ลึกเข้าไปนะ ผมจะกัดช่วงที่ลึกนะไม่กัดขอบกัดข้างนะกัดช่วงให้ลึกเข้าไปนิดนึงนะตรงนี้ นะ โอเคครับ ถอดเฟืองปั๊มออกก่อนนะ สังเกตด้วยครับด้านไหนอยู่ด้านไหนนะใส่เข้าไปในด้านเดิมให้ถูกตำแหน่งนะครับ สังเกตด้วยนะฮะ โอเคครับ มาล้างประกอบกัน ประกอบปั๊มน้ำมันกันครับ ทำอ่างเข้าไปนะครับให้มัน ได้เข้าไป ที่เฟืองปั๊มได้ง่าย และก็ได้เยอะกว่าเดิมนะครับแต่รูที่ปั๊มจ่ายออกไปนะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะ รูที่ปั๊มจ่ายออกไปไม่ต้องไปทำอะไร กัดให้เล็กกว่าเดิมแล้วก็เซาะร่องให้เข้าไป ได้ง่ายนะ นะครับ แค่นั้นเองครับ ประกอบเข้าไปครับแล้วก็ประกอบเช็คให้ดีนะ ว่าน้ำมันปั๊มฉีด ดูว่ามีฟองอากาศเยอะหรือเปล่าถ้าฟองอากาศไม่เยอะน้ำมันขึ้นดีนะ โอเคครับ ใส่กับตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับ เฟืองปั๊ม อย่าลืมนะครับใส่กับหน้าเดิมนะ นี่รถคันนี้ปั๊มยัง บางทีก็เบิกใหม่ไปเลยก็ได้ก็ดีนะปั๊มสมบูรณ์ชัดเจนนะ ถ้าปั๊มไม่เป็นรอยนะครับเบิก ยังดูแล้วยังลื่นอยู่ก็ ไม่ต้องเบิกนะ บีบให้แน่นนิดนึงนะ ข้างนอก มาเปิดเข้าไปนะให้แน่นนะ เข้า แต่ถ้าบางคนจะซื้อปั๊มแต่งเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำมันเข้าไปที่รู ทางเข้านะ โอเคครับ หมุนดูนะน้ำมันสูบ นี่ครับ มันมาแล้วนะ หยดเข้าไปนิดนึงนะ น้ำมันยังเข้าไปไม่มากพอ สังเกตดูว่าเป็นฟองอากาศ เป็นเม็ดเหมือนเม็ดอากาศหรือเปล่านะ นี่ครับน้ำมันขึ้นดีนะ สังเกตดูตอนที่เราหมุนสะดุดหรือเปล่านะถ้าไม่ลื่นสะดุดนะ ผมแนะนำให้เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ หรือบางคนงบน้อยก็ หากระดาษทรายมาขัดผิวหน้าเฟืองให้ลื่นสักหน่อยนะ โอเคครับ ปั๊มทำงาน ปกติครับ นี่ครับดูน้ำมันเครื่องขึ้นมานะ ไอ้นี่มันเป็นอากาศขึ้นมาบุ๋มๆแล้วนี่ไม่ใช่นะ คือแรงดันอากาศน้ำมันเครื่องยังมีไม่มากพอแต่ถ้าเป็นเม็ดอากาศมันเป็นเม็ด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 นะครับเม็ดอากาศนะครับ คือปั๊มน้ำมันเครื่อง เฟืองข้างในมันสึกนะ หมุนดูตรงนี้ครับว่าลื่นดีหรือเปล่านะ ถ้าไม่สะดุดถ้าลื่นดีนะก็ แสดงว่าปั๊มยังโอเคอยู่นะ นี่ครับ กลับมาหมุนกลับมา หมุนกลับมา เครื่องออก หมดแล้ว เดี๋ยว ตอนเช็คอย่างนี้ถือโอเคครับผ่านครับ เดี๋ยวเราลงไปหลังจากนั้นเราไปประกอบ ที่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทปั่นข้อเหวี่ยงดูนะ ว่าจะพุ่งดีหรือเปล่านะ ข้อเหวี่ยงจะหมุนข้อเหวี่ยงจะหมุน หมุนข้อเหวี่ยงจะหมุน ข้อเหวี่ยงจะหมุนเป็นลักษณะนี้นะ โอเคครับ นี่คือจังหวะตีของเฟืองปิ๊ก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 นะครับเหมือนน้ำมันเครื่องฉีดปิ๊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 ดคืออาการเฟืองตีน้ำมันเครื่องขึ้นไปนะ นับนะ หมดแล้วใส่ไปทีเดียวหมุนสองรอบคือหมดเลยฮะ เห็นไหม ปกติจะออกมาที่จะช้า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 นะครับแต่นั่นนี่ พอแต่งน้ำ อ่างเก็บน้ำมันให้มากกว่าเดิมน้ำมันก็ขึ้นไปจำนวนมากกว่าเดิมนะ หมุนแค่หมุนสองทีน้ำมันที่เก็บในถ้วยคือหมดเลยนะ หมดสองรอบนะหมดแล้ว มันคลักออกมานะหมดแล้ว โอเคครับ
ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปหมดเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆดูนะน้ำมันฉีดดีหรือเปล่านะ
มันขึ้นดีนะไม่ใช่ว่าการจะอยู่ต่ำหรือว่าโอเคครับการจะต้องอยู่สูงนะเพื่อใส่ในเสื้อสูบนะเพื่อนๆดูนะนี่ขนาดผมกระดุกกระดิกก้านนะ ว่าเห็นไหม ดูที่รูน้ำมันนะนิดนึงนะเห็นไหม น้ำมันมาเลยนะ นะดูเดี๋ยวนี่เห็นไหมเดี๋ยวลองดูนะที่ก้านมันจะอยู่ต่ำไปนิดนึงครับปกติต่ำกว่ากำหนดมาตรฐานอยู่กลางนะถ้าอยู่กลางประมาณนี้คือ มันจะฉีดลอดก้านนะแต่นี่ก้านตกต่ำเดี๋ยว ก้านลงต่ำนิดนึงเดี๋ยวลองดูนะเวลาสตาร์ท เบาๆนะ มาเป็นทางเลยเต็มท่อเลยนะขนาดสตาร์ทรอบเบาๆนะ ลองดูนะ นี่ มาเป็นท่อประปาแตกเลยนะไม่ต้องเอาไม่ ต้องกลัวนะว่าลูกสูบของท่านจะเบรกนะ โอเคครับ รถของผมทำอย่างนี้นะ ทำสูตรนี้นะ ลูก5859ลูกหัวสูงนะ ผมไม่ผ่าท่อ ไม่ได้สเตอร์ให้สุดแล้วก็หัวฉีดไม่ไล่หาให้พอดีนะให้เครื่องร้อนจัดนะ ผมลอง test ดูนะ ลูกไม่ติดลูกไม่เบรกผมขี่ดันจากสุราษฎร์ไปกับชุมพรนะสบายฮะ นะครับตอนนี้ใช้แบบนั้นมานะไม่มีเวลาได้ทำไม่มีเวลาได้ไล่ไม่มีเวลาได้ผ่าท่อนะ ใช้มา2-3 ปีกว่าแล้วนะ ใช้มา3 ปีกว่าแล้วเครื่องยังปกติอยู่เลยนะครับแต่ว่าต้องถ่ายให้เร็วสักนิดนึงน้ำมันเครื่องเพราะว่าเครื่องมันผมไม่ได้ผ่าท่อความร้อนมันอั้นข้างในนะครับ โอเคครับสุดยอดครับคลิปนี้ ดูนะ เอาเลย นี่ครับเห็นไหมมาเป็นทางแล้ว มาเป็นท่อเลยนะ ครับเต็มท่อ เต็มคาราเบลเลยนะมาแบบนี้ โอเคครับ เอาไม่ใช่ดูครับมาไกลไหมมาไกลนะ มาค่อนๆโอเค มาค่อนๆกับจับปลายกระบอกสูบเลยนะ โอเคครับ